ผ้าค่ะซับน้ำมัน ออกนิดหน่อย แล้วก็ไปจุ่มในขนม อร่อยค่ะขนมดอกจอกเป็นคนจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เพราะว่า ได้ ตัวพิมพ์มาใหม่ นี่ค่ะพิมพ์สวยงามเลยค่ะ แช่ในน้ำมันไว้ ให้ร้อนกินอยู่เนาะ ใครอยากกินก็มานะคะ เพราะว่า ได้ ตัวพิมพ์มาใหม่ นี่ค่ะพิมพ์สวยงามเลยค่ะ แช่ในน้ำมันไว้ ให้ร้อนก็เป็นคนชอบขนมแบบนั้น อร่อยมากค่ะ วันนี้ก็เลยมาค่ะลองดูสักตั้ง ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะมาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็ เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อนเท่าที่ทำได้ก่อน มาค่ะมากินขนมดอกจอกด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ มากินด้วยกันค่ะอร่อยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็งามอยู่นะคะดอกงามงาม เอาเท่าที่ทำได้ก่อน มาค่ะมากินขนมดอกจอกด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเท่าที่ทำได้ก่อน มาค่ะมากินขนมดอกจอกด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวดู ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ลองชิมดูแล้วค่ะแล้วก็เอาไปให้พี่สาวเขาชิมด้วยค่ะ ต้องไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงก็จะไหม้เนาะแล้วก็แต่ยังไม่เหมือนที่เขาทำขายเนาะเขาทำขายเขาจะทำแบบว่า บางสวยค่ะ อันนี้ก็มือใหม่หัดทำเนาะ เอา พอเอาพิมพ์ร้อนๆนะคะจุ่มเสร็จแล้ว ก็เอาไปจุ่มที่แล้วก็เดี๋ยวดู ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ลองชิมดูแล้วค่ะแล้วก็เอาไปให้พี่สาวเขาชิมด้วยเอาเท่าที่ทำได้ก่อน มาค่ะมากินขนมดอกจอกด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะชอบกินขนมโบราณค่ะ ดอกจอกขนมข้าวแตน ขนมที่แบบโบราณโบราณทองม้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะกลับขนมไม่ทัน เหมือน แบบเหมือนมืออาชีพ <laughs> แต่ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ พอเอาพิมพ์ร้อนๆนะคะจุ่มเสร็จแล้ว ก็เอาไปจุ่มที่จะเป็นคนชอบขนมแบบนั้น อร่อยมากค่ะ วันนี้ก็เลยมาค่ะลองดูสักตั้ง ว่าจะเป็นยังไง นี่แล้วก็เดี๋ยวดู ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ลองชิมดูแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปให้พี่สาวเขาชิมด้วยก่อนค่ะ เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ ก็ลองค่ะ อันไหนที่ไม่เคยทำก็ลองเนาะ ให้ได้รู้ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็ เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อน เพราะว่า ได้ ตัวพิมพ์มาใหม่ นี่ค่ะ พิมพ์สวยงามเลยค่ะ แช่ในน้ำมันไว้ ให้ร้อน เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำขนมดอกจอกไปว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็ เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อน จะกลับขนมไม่ทัน เหมือน มืออาชีพ <laughs> แต่ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ ค่ะ หน้าตา ใช้ได้อยู่ค่ะ หน้าตาน่ากินอยู่ อร่อยอยู่นะคะ ออกมาแล้วก็กรอบอร่อยอยู่ค่ะ ไม่ว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็ เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อน ชอบกินขนมโบราณค่ะ ดอกจอก ขนมข้าวแตน ขนมที่แบบโบราณโบราณทองม้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็งามอยู่นะคะ ดอกงามงาม กินอยู่เนาะ ใครอยากกินก็มานะคะ เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำขนมดอกจอกก่อนค่ะ เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ ก็ลองค่ะ อันไหนที่ไม่เคยทำก็ลองเนาะ ให้ได้รู้ ได้ไม่ได้ก็ค่ะ หน้าตา ใช้ได้อยู่ค่ะ หน้าตาน่ากินอยู่ อร่อยอยู่นะคะ ออกมาแล้วก็กรอบอร่อยอยู่ค่ะ เพราะว่า ได้ ตัวพิมพ์มาใหม่ นี่ค่ะ พิมพ์สวยงามเลยค่ะ แช่ในน้ำมันไว้ ให้ร้อน มาแล้วค่ะ ขนมดอกจิกดอกจอก อันไหนที่เราชอบกินเราก็จะทำเนาะ อันนี้ก็ลองทำดูค่ะ พอเอาพิมพ์ร้อนๆนะคะ จุ่มเสร็จแล้ว ก็เอาไปจุ่มที่ เพราะว่า ได้ ตัวพิมพ์มาใหม่ นี่ค่ะ พิมพ์สวยงามเลยค่ะ แช่ในน้ำมันไว้ ให้ร้อน มากินด้วยกันค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็งามอยู่นะคะ ดอกงามงาม มาแล้วค่ะ ขนมดอกจิบดอกจอก อันไหนที่เราชอบกินเราก็จะทำเนาะ อันนี้ก็ลองทำดูค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่เนาะ ใครอยากกินก็มานะคะ ต้องไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงก็จะไหม้เนาะ แล้วก็จะแต่ยังไม่เหมือนที่เขาทำขายเนาะ เขาทำขายเขาจะทำแบบว่าบางสวยค่ะ อันนี้ก็มือใหม่หัดทำเนาะ ชอบกินขนมโบราณค่ะ ดอกจอก ขนมข้าวแตน ขนมที่แบบโบราณโบราณทองม้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อน มากินด้วยกันค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็งามอยู่นะคะ ดอกงามงาม เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำขนมดอกจอก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่เนาะ ใครอยากกินก็มานะคะ ผ้าค่ะ ซับน้ำมันออกนิดหน่อย แล้วก็ไปจุ่มในขนม อร่อยค่ะ ขนมดอกจอก เป็นคนเอาเท่าที่ทำได้ก่อน มาค่ะ มากินขนมดอกจอกด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ แต่ยังไม่เหมือนที่เขาทำขายเนาะ เขาทำขายเขาจะทำแบบว่าบางสวยค่ะ อันนี้ก็มือใหม่หัดทำเนาะ เอาไว้ว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อนก่อนค่ะ เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ ก็ลองค่ะ อันไหนที่ไม่เคยทำก็ลองเนาะ ให้ได้รู้ได้ไม่ได้เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำขนมดอกจอก มากินด้วยกันค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็งามอยู่นะคะ ดอกงามงาม ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ มาดูว่าจะออกมาเป็นดอกอะไร ก็เขาก็แนะนำให้จุ่มพิมพ์ให้ร้อนอยู่เนาะ ใครอยากกินก็มานะคะ เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำขนมดอกจอกเท่าที่ทำได้ก่อน มาค่ะ มากินขนมดอกจอกด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าได้ตัวพิมพ์มาใหม่ นี่ค่ะ พิมพ์สวยงามเลยค่ะ แช่ในน้ำมันไว้ให้ร้อน แล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็ลองชิมดูแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปให้พี่สาวเขาชิมด้วย เขาบอกว่าใช้ได้อยู่ อร่อยอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่เก่งเนาะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ที่ทำขนมดอกจอกนะ แต่ยังไม่เหมือนที่เขาทำขายเนาะ เขาทำขายเขาจะทำแบบว่าบางสวยค่ะ อันนี้ก็มือ